e my name is สีโชคสีเขือก my nickname is b a n h number 90 in classroom n u e r s six n o n e seven two one n i okay เดลท์ทิชช oh, ูส์ออนไลน์ดิจิตอลโปรดักต์ดีไซน์ออสเทตทิชชูส์สเตตทิชชูส์ปรินต์ดิฟายดิจิตอลมาเก็ตติ้งอินเอซีเอซีวัน How to solve problem human needs t-shirt สเตต์ทิชชู่ตคู่ yeah this man man needs เตต์ทิชชู่ตคู่ t o u e product or serve my business online is me uh yes ah yes product uh t-shirt มาร์เก็ตติ้งออนไลน์ดีไซน์สเตตสตีต์ทิชชูทวีโอกาสช่วยที่ทุกทีมมีทามมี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  วันโมวันโมคอลเลคเตอร์ซีว่าโปรดักยูโฟร์มิลเลียนอีวันโมออเปอร์ทรีตี้เอเวอร์ไทม์เอเวอร์เดย์มอร์นิ่งไทม์ไนท์ไทม์เฮฟคอลเลคเตอร์ JUST do it reason we we have opportunity every time every day uh just do it now we have opportunity every time good thank you teacher